หลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.มีจำนวน ห้าพันสามร้อย แห่งทั่วประเทศ ทำให้การเมืองระดับท้องถิ่นกลับมาคึกคัก กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มีความพร้อมแล้วในด้านต่างๆ เช่น การจัดทำงบประมาณการเลือกตั้ง การตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัคร การจัดเตรียมข้อมูลทะเบียนราษฎร การรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหน่วยหรือคูหา พร้อมดำเนินงานตามอำนาจหน้าที่ทำงานร่วมกับกกต.ซึ่งการเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลครั้งนี้มีความสำคัญ เพราะเป็นการเลือกตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่ประสานนโยบายของรัฐบาลไปสู่ประชาชนโดยตรง เนื่องจากมีความใกล้ชิดและสามารถเข้าถึงปัญหาของประชาชนในท้องถิ่นได้ง่าย โดยในการประชุมมอบนโยบายและชี้แจงข้อราชการสำคัญ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เน้นย้ำถึงการจัดการเลือกตั้งอบต.ขอให้ทุกฝ่ายดำเนินการตามแผนงานเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างสุจริตโปร่งใส พร้อมกำชับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกำกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน หลังสมาชิกและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชุดเดิมต้องพ้นจากตำแหน่งตามกฎหมาย
ที่ผมอยากเน้นท่านผู้ว่าการจังหวัดก็คือการกำกับอบต.ภายใต้ของท่านในอำเภอ ท่านต้องกำกับการดำเนินการของอบต.ให้เป็นไปตามแผนงานให้เป็นไปด้วยความสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมอะไรก็แล้วแต่ Good Governance นะครับท่านไปดำเนินการได้เลยเพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต้องรอผู้บริหารท้องถิ่นที่ต้องเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับกว่าจะได้กว่าจะประกาศผลก็คงจะหลังจากนั้นอีกวันเดือนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยการบริการสาธารณะของอบต.เนี่ยนะครับท่านนายอำเภอช่วยกำกับด้วยนะครับ
ต้องยอมรับว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห่างหายไปนานถึง แปด ปี ขณะนี้เข้าสู่ขั้นตอนการเปิดรับสมัครผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง จะเปิดรับสมัครถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ แม้เหลือเวลาเปิดรับสมัครอีกเพียง สอง วัน แต่ผู้สมัครทุกคนต้องตรวจสอบเอกสาร คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามให้ดี เพราะตามกฎหมายใหม่มีข้อห้ามเพิ่มขึ้นจากเดิมเช่น ผู้เคยต้องโทษจำคุก ต้องพ้นโทษไม่น้อยกว่า ห้า ปีไม่ถูกระงับสิทธิเลือกตั้ง ไม่มีประวัติทุจริต หากผู้สมัครยังคงลงสมัครรับเลือกตั้ง โดยรู้ว่าตนเองขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้าม มีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท และเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง ยี่สิบ ปี หลังจากเปิดรับสมัครผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้ว จะมีการประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้จากนี้คงต้องติดตามการเลือกตั้งที่ห่างหายไปนานว่าประชาชนจะตื่นตัวออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งท้องถิ่นมากน้อยเพียงใด รวมไปถึงผู้สมัครคนใดจะสามารถชนะใจประชาชนในพื้นที่ได้รับเลือกเป็นสมาชิกและนายกอบต.เข้ามาบริหารและพัฒนางานตำบลให้เจริญก้าวหน้าต่อไป พนิษฐ์ นาถควรแสนสุข รายงาน